บรรยงพงษ์พานิชเผยคำเดือดผู้ใหญ่ท่านหนึ่งกระจ่างเลยทำไมไม่โหวตพิธา เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาบนเฟซบุ๊กส่วนตัวของนายบรรยงพงษ์พานิช ประธานกรรมการบริหารกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรได้โพสต์ข้อความเอาไว้เป็นคำพูดของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งถึงเหตุผลว่าทำไมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ไม่ผ่านการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่อ่านแล้วกระจ่างเลยโดยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการประชุมสภาเพื่อพิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรี ผลปรากฏว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้รับคะแนนเสียง สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง ต่อคะแนนไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียงขณะที่งดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียงไม่มาลงคะแนน สี่สิบห้า คนรวมทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน ทำให้คะแนนเสียงสนับสนุนพิธาไม่ถึงกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภาที่มี เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คนหรือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง จึงไม่ได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมรัฐสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศ ซึ่งต้องมารอโหวตรอบสองกันในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ทั้งนี้บนเฟซบุ๊กของบรรยงพงษ์พานิชประธานกรรมการบริหารกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทร ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ถึงเรื่องนี้ว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องจงรักภักดีอะไรหรอกพวกมือเอ็กเล่นจะลดกองทัพลดนายพล ลดข้าราชการลดกฎหมายลดอำนาจลดทุนผูกขาดลดทุกอย่างของอภิสิทธิชนเพิ่มแค่อย่างเดียว คือภาษีคนรวยใครเขาจะยอมมือเอ็กและขออนุญาตถามความเห็นเพื่อนๆหน่อยครับถ้าก้าวไกลยอมแถลงขอโทษประชาชน แล้วประกาศหยุดเดินหน้าเรื่องแก้ไข ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสอง ในสมัยสภานี้ท่านคิดว่าพวกสวคนละสองล้านต่อปีจะหันมา กสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือขอพวกท่านก็จะหาเหตุผลอื่นมางดออกเสียงหรือขาดประชุมกันอีกครับ ขอบคุณบรรยองปองแพนิค